เลยเหนื่อยก็ตาย
รูปหวานแคปชั่นหวานกว่า
ครับ รูปหวานครับผมเขียนแคปชั่นว่าอะไรครับ
ที่ไปทะเลอ่ะ ไม่ได้เจอมั้งอันนี้
อุ้ยมีหลักฐานด้วย
หันหลังให้กล้องหันหน้าให้ทะเลหันหัวใจให้อ๋อโอเค
นางลืม เออ
ได้ครับแต่ก็ใช่นั่นแหละ
เออ
อะยังไงเจมส์ค่ะทริปนั้นหวานขนาดไหนคะ
อ่ะ
ครับก็ หวานขนาดไหนอะครับ เรียกว่าเป็นปกติครับหวานหวานเป็นปกติครับผม
หลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นเจมแบบเวอร์ชันนี้
อ๋อใช่ก็คือจริงๆไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่าลงรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็เป็นแบบเป็นบ้างเป็นครั้งคราวอะไรอย่างเงี้ย
วาระเนื่องในวาระ
ไม่มีวาระอะไรเลยครับเป็นวันธรรมดาที่แสนพิเศษ
หลาย
แต่ใน
ครับ
หลาย
ชีวิตจริงของคุณเจมส์ก็คือข้างรัก
ก็คลั่งรักไหมอะครับ
ในชีวิตจริงอะค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่านิยามของคลั่งรักเนี่ยมันคืออะไรนะแต่ว่าก็เป็นอย่างนี้มาตลอดครับผม
เฮ้ยแต่แค่ไม่ได้เปิดเผย
สาวต้นสมุนร้าย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะแล้วระหว่างเราคู่เล็กคู่บอยถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะอันไหนคู่ไหนเออ
ใครหวานกว่ากันคะ
ใครหวานกว่ากันเหรอ
อวยตัวเองก็ได้
เอ่อ ถ้า ปกติผมหวานไหมนะจริงจริงๆก็หวานไม่แน่ใจว่าจะเทียบยังไงครับแต่ว่าก็หวานนะ มั้งครับ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ส่วนใหญ่ใครโดนแซวมากกว่ากันสำหรับเราเวลาแบบควงแฟนไปทริปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คงถ้าโดนแซวเนี่ยผมว่าผมน่าจะโดนแซวน้อยที่สุดครับ แต่ผมน่าจะโดนแซวน้อยที่สุด
เรารับมือกับคำแซวจากพวกเขายังไงบ้างว่าตัวตึงๆเท่านั้นเลยพวกนั้น
จริงๆเขาไม่ค่อยได้แซวผมเลยนะคือผมมาโดนแซวน้อยสุดส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไปแซวแบบไปแซวคู่อื่นอะไรเงี้ยครับที่มันดูแบบว่า
อืม
over acting นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้จะเพิ่มเลเวลความหวานความคลั่งรักขึ้นเรื่อยๆไหมคะเจมส์
อันนี้ไม่คือไม่รู้ครับว่าเพิ่มยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าก็คงจะมีประมาณนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ
หลังจากนี้จะได้
ใช่น่ารักน่ารัก
หลังจากนี้จะได้เห็นรูปเยอะขึ้นไหมเจมส์
มากขึ้นไหมคะ
มากขึ้นไหมคะ
ก็ ถ้ามีโอกาสมั้งครับใช่ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมเจมส์เลือกเอารูปคู่ไว้เป็นรูปสุดท้ายใน
ในโพสต์นั้น
มันน่ารักดีครับ
เออ
เรียกว่า ต้องสไลด์หากันซะหน่อย
ให้แฟนๆได้ลุ้นอย่างนี้เหรอเธอ
<laughs> ครับ
แต่ก็มีคนสไลด์แล้วกรี๊ดนะสไลด์เหมือนเซอร์ไพรส์
ครับ ก็บางคนก็อาจจะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
และตัว
ได้ตามอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
ตามอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะคอมเมนต์
ตามอ่านบ้างครับบ้างบ้างบ้างแต่ว่าไม่ค่อยได้ทั้งหมดครับ
แล้วตัวน้องล่ะคะ
แต่แฟนๆหลายคน
พอเราลงภาพน้องว่าไงบ้างน้องพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เจมไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ
ไม่ได้พูดถึงเลยครับก็แค่บอกว่าอ๋อลงเหรออะไรเงี้ยแค่นั้นเองครับ ดูเป็น
มีช่วยเลือกรูปไหมคะ
ดูเป็นปกติอ๋อมี อ๋ออ๋อมีช่วยเลือกรูปด้วยครับใช่เขาก็ เลือกรูปเขาบอกว่าเออลงรูปนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็ช่วยเลือกรูปกัน
อย่างแฟนๆบางคนก็แบบแอบแซวว่าเป็นการแบบลงป๊อปคู่อื่นด้วยหรือเปล่าว่าเขาหวานกันมากอย่างเงี้ย
ไม่ผมไม่มีบัฟเลยครับ
อืม
ผม คู่อื่นนี่เฉยๆเลยครับเฉย ทำไม
เปล่า
ที่ถามว่าไงนะ
อ่ะแล้วแต่ว่าเหมือนแบบ
ครับ
กระแสมันเป็นไปในทางบวกเยอะเยอะมากๆแล้วอะไรเงี้ย
ก็ผมว่ามันน่าจะเป็นจุดที่สบายใจขึ้นแหละครับคือ มันก็มีคนที่ เห็นด้วยแล้วก็แบบชื่นชมหรือว่าแบบน่ารักกับคู่คู่นี้อะไรเงี้ยครับเราก็ดีใจ
อย่างเราเป็นเราสบายใจขึ้นด้วยไหม
ผมก็สบายใจขึ้นนะครับคือด้วยอาจจะเป็นด้วยระยะเวลาที่เราแบบทำงานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เสียหาย ก็โอเคครับ
ในมุมของคนที่ยังไม่เห็นด้วยอะค่ะมันมีผลกระทบกับความรู้สึกเจมส์ยังไง
เรียก
คนที่ไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่คนที่อาจจะยังหวงเราอยู่หรือว่าอาจจะยังแบบ
ยังอยาก
ไม่อยากให้เรามีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็มีแหละครับคือก็มีแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะมากในสมัยนี้หรือว่าในตอนนี้นะครับก็ มีผลกระทบกับผมไหม
ความรู้สึกไหม
มีความรู้สึกไหม จริงๆเราก็เป็นห่วงเขาอยู่นะคือด้วยพื้นฐานนะผมก็ไม่ได้อยากทำให้ใครแบบเสียใจหรอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ด้วยระยะเวลาเราก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันลงตัวที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
ตัวโฟมก็เคยพูดให้ฟังไหมกับกระแสแบบว่าคอมเมนต์ต่างๆด้านลบอย่างเงี้ยเขาเคยพูดให้เราฟัง
สมัยก่อนมีครับแต่ว่าตอนนี้ไม่เรียกว่าแทบ ของผมแทบจะไม่มีการ mention ถึงแบบว่าเรื่องนี้เลยครับเพราะว่าเราแบบว่าเราก็แค่ใช้ชีวิตในแต่ละวันทำงานหรือว่ามีความสุขให้ได้มากที่สุดตรงนี้ก็โอเคแล้วครับ
เรียกว่าหลังจากแบบลงรูปนั้นมันเหมือนเป็นการถูกปลดล็อกหลายๆอย่างไหมเจมส์ว่าแบบความรู้สึกต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ไหมเหรอครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องระยะเวลามากกว่าคือมันอาจจะไม่ใช่แบบเหตุการณ์เดียวแล้วมันจะแบบสามารถพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าคือทุกอย่างมันค่อยๆแบบค่อยมันค่อยๆเดินไปอย่างที่มันเป็นไป
อันนี้กี่ปีแล้วอะคะ
เจมส์มานี่กี่ปีแล้วครับ
นานแล้วครับนานแล้วครับประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ไปเดา
แสดงว่าก็พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างได้แล้วใช่ไหมด้วยระยะเวลาที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ใช่
อ่ะแล้วตอนนี้จะลงให้บ่อยขึ้นไหม
อะไรนะครับ
เราจะลงบ่อยขึ้นไหม
ไม่อันนี้ก็แล้วแต่โอกาสครับแล้วแต่ความฮึกเหิมในจิตใจอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ตอบไม่ได้ว่าจะลงแบบจะลงเท่าไรเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอีกไหมในมือถืออ่ะ
มีสต็อกไว้เยอะไหมคะ คู่
มีสต็อก ส่วนใหญ่จะลงแบบว่าสดๆมากกว่าครับผม
อ่า
แล้วแคปชั่นที่ลงแต่ละครั้งคือคิดเองคิดสดๆเลยหรือว่ายังไงครับ
ครับ จริงๆก็ เปิดเน็ตแล้วก็ไปตาม <laughs> ก็เปิดเน็ตแล้วมีแก้ไขบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันไหนที่มันตรงมันโดนก็เอานั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงแบบว่าสถานที่หรือว่าตรงแบบรูปตรง location อะไรอย่างเงี้ยครับก็น่ารักๆไปครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ